ก็หวัดดีนะครับผมวันนี้ก็
มาก็ออกแรก
ได้มีงานเบรกมาให้ ทำนะครับผม เป็นเบรกแบบนี้นะครับอันนี้
ๆพอเราต้องการจะทำให้เร็ว
พี่เขาทำมาแล้วแหละแต่ว่าเราก็จะ มาแก้ไขนะครับ เป็น
ไหนวิ่งนี้ก็
เปลี่ยนทรงเบรกนะครับ มาเปลี่ยนทรงเบรก อันนี้ก็จะเอาออกนะครับเป็นปั๊มเวฟ110i นะครับ เราจะเอาออกนะครับ พี่เขาบอกว่ามันมีเสียงนะครับ เสียงมันหลวมแถวนี้แหละนะครับ ใช้มาเป็นปีแล้วปีหนึ่งปีกว่านะฮะ นี่ก็จะถอดออกนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ ปั๊มแท้ให้พี่เขานะครับนี่ชินนะครับผม
ราคาก็สูสีกับตัวเก่า
ปั๊มนี้ชินนะครับ
ก็คันนี้
อันนี้เป็นปั๊มแท้นะครับมันเป็นปั๊มแท้สีดำ
ผมก็ขับมาหลายรุ่นแล้วแหละรุ่นนี้
นะครับนะ นี่ปั๊มแท้สีดำนะครับผมจะใส่นิชินตัวนี้ให้นะครับ จะเข้าไหมนะครับ
เร็ว
โอเคนะ
เร็วกว่า
เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตัด
นี่ผมบิดเต็มที่แม่งได้100
ต้องตัด
เต็มที่ก็110โดยประมาณ
ออกนะครับ
บางทีก็วิ่งไม่ถึงหรอก
ผมก็วิ่งไม่ถึงแล้วผม100
เนี่ยครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเชื่อมนะครับ เปลี่ยนจากขาใหม่มาเป็นจะเปลี่ยนจากขาเก่านะมาเป็นขาใหม่ อันนี้ไม่ได้ขัดอะไรนะครับ เนี่ย เชื่อมมาเป็นเก็บแบบนี้นะครับ เดี๋ยวล้างก็สะอาดเองนะครับผม อันนี้สายของพี่เขาสายเดิมนะครับ สายเดิม ค่อนข้างยาวนะครับเขารัดไว้ ด้านใน ปั๊มแท้นะครับปั๊มแท้ เนี่ยอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนปั๊มบนให้พี่เขานะครับ ปั๊มบนอันนี้นะครับ มืดหน่อยนะครับ ปั๊มบนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนปั๊มบนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ตัวปั๊มล่างนะครับ ตัวปั๊มล่างเนี่ย ตอนแรกเป็นของ เวฟ 110i นะครับ ทีนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นของ เวฟ 125นะครับเวฟ 125R 2 ผัดเป็นของนิชินแท้นะครับ ตัวนี้ใส่นิชินแท้ให้นะครับ แล้วก็เป็นงานเชื่อมนะครับ งานเชื่อมอาร์กอนนะครับผมเชื่อมไฟฟ้านะครับ สายพี่เขาเป็น สายมาจากในเมืองนะสายมาจาก แถวสาทรนั่นแหละ ค่อนข้างเป็นอะไรนะเป็นยางเดิมนะครับผมหายากสายนี้หายากนะครับ นี่ของแท้นะครับปั๊มแท้ปั๊มเดิมเลยนะฮะ ไม่ติดด้วยนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะ ใกล้ๆอยู่หน่อยๆแต่ว่าไม่ติดครับไม่ติด พ้นนะครับ ก็ได้ทำการไปปาดล้อนะครับปาดล้อ ให้เรียบให้กลมขึ้นนะครับแล้วก็ แต่ไม่รู้ว่าจะกลมได้แค่ไหนครับเพราะว่าล้อเขาดุ้งด้วยนะครับล้อพี่เขาดุ้งด้วยนะครับ ก็ปาดได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับถ้ามีปัญหายังไงเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกันนะครับ แต่คิดว่า น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันติดเลยนะครับหมุนไป ของเก่านะครับของเก่าพี่เขาเนี่ยผมหมุนไปแบบนี้นะครับ แล้วมันจะติดข้างหนึ่งนะครับติดแน่นแล้วก็ พอผ่านไม่ได้มันก็จะโล่งนะครับพอโล่งเสร็จ ก็หมุนไปก็จะไปติดอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็โล่งนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เลยปาดใหม่นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ80นะครับ80 70 80% นะครับเพราะว่าล้อมันดุ้งขอบล้อมันดุ้งด้วยนะเนี่ยตรงนี้ ดุ้งชัดเจนนะฮะเนี่ยมองเห็นเลยนะครับเนี่ยมันดุ้งออกมานะครับ วันนี้พี่เขารีบด้วยนะครับรู้สึกพี่เขารีบผมก็เลยรีบตามพี่เขาด้วยนะครับ เนี่ยฮะเสร็จแล้วนะครับคันนี้เรียบร้อยนะครับ ไปเลยครับ นะฮะ รถก็เป็นรถที่วินนะครับวินแถวๆพระราม 3นะครับผม ของเดิมเนี่ย ของเดิมผมก็ได้ตัดออกนะผมตัดออกแล้วก็ใส่ขาใหม่นะครับหนา ความหนาขาของผมนี่10 มิลนะครับ10 มิลนะครับ หนาปึ๊กนะครับ หนาไม่ได้หนาปึ๊กเท่าไหร่หนากลางๆนะครับผมหนากลางๆแล้วก็ เชื่อมรอบนะครับด้านในเลยด้านนอกนะครับเต็มนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ